การนะครับทำให้เรามีทุนในการเดินทางไปทำงานจิตอาสาตัดขนสุนัขจรสุนัขพิการในที่ต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ใช้บริการนะครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนอยู่ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นหาร้านไม่เจอยังไงติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0866404443 นะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ใช้บริการครับ พี่ช่างลืมบอกอันนี้เป็นแปรงนิ่มนะไม่ต้องกลัวน้องจะเจ็บนะครับแปรงนิ่มที่ใช้ในการขัดผิวหนังคนนะ ขัดแล้วน้องจะได้สบายตัวแล้วก็สะอาดมากยิ่งขึ้นครับลุกก่อนแล้ว เรามาบีบต่อมเหม็นกัน วิธีการบีบต่อมเหม็นของสุนัขนะครับเพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับวิธีการบีบก็จะยกหางน้องขึ้นแล้วค่อยๆบีบไล่นะครับเอาสารคัดหลั่งที่อยู่ตรงต่อมเหม็นตรงก้นของน้องออกนะ จะได้ลดปัญหาเรื่องกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำครับจากนั้นเราก็ล้างออกได้เลยนะครับ เก่งมากเก่งมาก <laughs> โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับ น้องดุนะพี่ช่างขอใส่ตะกร้อเข้าปากไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วน้องขู่นะ <laughs> ขู่กันเลยไม่ขู่กันสิลูกน้องเป็นลูกผสมร็อตไวเลอร์นะครับจะค่อนข้างที่จะ ดุนิดนึงแล้วก็ห่วงขานะครับเวลาที่พี่ช่างจับขาพวกนี้ต้องระมัดระวังเลยทีเดียว ขอบคุณที่รับชมครับ